สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเฟิร์นในช่วงโคกหนองนาพาสุขสู้โควิด -19 ค่ะ วันนี้เฟิร์นจะพาคุณผู้ชมไปดูการเตรียมความพร้อมในการจัดตั้งศูนย์ศึกษาและพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ซึ่งศูนย์การเรียนรู้นี้นะคะ เป็นการทำการเกษตรแบบโคกหนองนาโมเดลค่ะ และในอนาคตนอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้ที่สนใจแล้วนะคะ ยังเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานีด้วยค่ะ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกฟผ.เขื่อนสิรินธรเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
อ๋อครับ อันนี้ต้องขอย้อนหลังไปนิดนึงนะครับ ก็สืบเนื่องจากนะครับนโยบาย ของอดีตผู้บริหารระดับสูงนะครับท่านอดีตผู้ว่าการกฟผ.คุณกรสิทธิ์ ภักโชตานนท์นะครับ ก็ได้มีแนวทางในการนำศาสตร์พระราชานะครับ จากดอยตุงโมเดลของสมเด็จย่านะครับ มาขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนในพื้นที่โดยรอบเขื่อนสิรินธรนะครับซึ่ง เราใช้ชื่อโครงการนั้นว่าโครงการเขื่อนสิรินธรโมเดล ซึ่งในส่วนหนึ่งของโครงการเขื่อนสิรินธรโมเดลจะมีการพัฒนาศูนย์เรียนรู้นะครับ เพื่อให้ชุมชนได้เป็นแหล่งเรียนรู้ในการพัฒนาตามแนวทางของศาสตร์พระราชานะครับ หลังจากนั้นมานะครับ ส่วนของกฟผ.นะครับ เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2563 นะครับ กฟผ.การไฟฟ้าผลิตแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่นะครับ โดย ผู้บริหารระดับสูงก็ได้ลงนามนะครับก็บันทึกความร่วมมือร่วมกับ 6 หน่วยงานหลักนะครับ ประกอบไปด้วยกรมพัฒนาชุมชนนะครับ ก็คือพช.ของกระทรวงมหาดไทยนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี พระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับ แล้วก็มูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ นะครับ บริษัทเอามือสามัคคีนะครับ แล้วก็ เอิร์ธเซฟนะครับ มูลนิธิรักดินรักน้ำ แล้วก็ธนาคารธกส.นะครับ ในการร่วมมือกัน MOU นะครับ ในการขับเคลื่อนสืบสานศาสตร์พระราชา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่ความยั่งยืนโลก
ที่แห่งนี้ค่ะ มีการจัดสรร พื้นที่ยังไงบ้างคะ
จริงๆในพื้นที่แห่งนี้คือมีการจัดสรรในเรื่องของป่านะครับโคกคือป่าแต่เรามีป่าอยู่แล้วก็คือป่าในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของสมุนไพรนะครับในเรื่องของสมุนไพรในเรื่องของต้นไม้ต่างๆที่จะให้บุคคลภายนอกมาสามารถมาเรียนรู้ได้ตรงนี้ได้นะครับในส่วนของหนองที่เรามีอยู่แล้วก็คือเราใช้ประโยชน์ในพื้นที่ในตัวนี้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเราจะทำเป็น นานะครับนาตอนนี้เรามีนาอยู่3ระดับนะครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นนาโคกนะครับนาลุ่มแล้วก็นาทามนะครับเพราะว่า พื้นเพของอีสานเองเนี่ยพวกนี้มันแต่ละพื้นที่นี่สามารถเรียนรู้ได้ที่นี้ทั้งหมด
แล้วศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ค่ะ จะช่วยประชาชนจากสถานการณ์โควิด -19 ได้ยังไงบ้างคะ
ได้ครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยพวกนี้มันต้องใช้คำว่า4พอนะครับ คำว่า4พอก็คือคำว่า พอกินพออยู่พอใช้พอใส่แล้วก็เพราะว่าพวกนี้ถ้าเราอยู่ในตรงนี้ได้นะครับ ทุกคนสามารถอยู่รอดได้เพราะว่าเรามีทุกคนทุกครัวเรือนมีหมดถ้าเราทำแบบโครงการโคกหนองนานะครับคำว่าสี่พอนะครับจากคำว่าสี่พอแล้วก็เรามาต่อยอดในเรื่องของถ้าเหลือกินแล้วก็ทำทานมั่งทำบุญมั่งนะครับ
อืม
แต่เหลือจากนั้นก็เก็บมั่ง
อืม
นะครับเก็บจากเก็บก็คือการแปรรูปจากแปรรูปแล้วก็คือสร้างเครือข่าย ก็คือการขายแล้วก็สร้างเครือข่าย network ในเรื่องของ การจำหน่ายในส่วนถ้ามันมากเกินนะครับแล้วก็คือแบ่งปันกันแบบนั้น
ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับชุมชนนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือในศูนย์แห่งนี้เราก็จะ ดำเนินการแล้วก็จะเข้าไปเป็นศูนย์เครือข่ายร่วมกับกรมพัฒนาชุมชนนะครับ หรือพช.นะครับ ซึ่งตรงนั้นก็จะ สามารถที่จะทำให้เกษตรกรหรือชุมชนนะครับที่ ลงชื่อหรือเข้าร่วมโครงการกับของพช.เนี่ย มาเรียนรู้มาศึกษาแนวทางการดำเนินชีวิต หรือการทำระบบเศรษฐกิจทางการเกษตรเนี่ยตามแนวทางของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ศาสตร์พระราชานี ในพื้นที่ใกล้ตัวเองที่สุดนะครับ อย่างเช่นของเขื่อนสิรินธรก็สามารถที่จะรองรับได้ทั้งอำเภอสิรินธรอำเภอบุญทริกอำเภอพิบูลมังสาหารอำเภอโขงเจียม หรืออำเภอที่อยู่โดยรอบในการที่จะสนับสนุนกับทางพช.ซึ่งได้มีความร่วมมือกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้บ้านการไปมาก็สะดวก แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ง่ายไม่ต้องเดินทางไปไกลมากจากพื้นที่เท่าไหร่ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ได้รับความรู้เกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลกันไปบ้างแล้ว ครั้งหน้าโคกหนองนาพาสุขสู้โควิด -19 จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหน ติดตามกันให้ดีนะคะสำหรับวันนี้เฟิร์นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ